เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับเรื่องราวช่องมนต์ โอม ข้อมูลสถิติ และยอดวิวของช่องมนต์ โอม ช่วงนี้ แต่ละคลิป ล้วนไม่ต่ำกว่าหมื่นยอดวิว ก็เป็นที่น่าสังเกตได้ว่า เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังใจกับช่องมนต์ โอมเป็นอย่างดียิ่ง เรื่องราวหลายๆเรื่อง ที่เกิดขึ้น จากคลิปก่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน จนกระทั่งถึงวันนี้ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบสอง คลิปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ลุงทำครัว ยอดวิว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมาเมื่อไหร่จะมา ยอดวิว สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทำเถียงนาตรงไหนอีก ยอดวิว สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ แปดพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา กลับแล้วเด้อ ยอดวิว ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ เก้าพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เอาสักหน่อย แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ดำนายายลอง ยอดวิว สี่หมื่นสามร้อยแปดสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ แปดพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา แดงไว้ก่อน ลุงพลดำนา หมวกยายรอง เตะตาคัก ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพล ไม่มืดไม่กลับ ยอดวิว สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพัน ไลค์ คลิปต่อมา ใจลุยล้วนๆพี่น้อง แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา แมงโมเยอะวันนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา กลับวังเยี่ยมจ้า ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ใกล้แล้ว ยอดวิว สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ แปดพันสามร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน เก้าหมื่นห้าพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบหกล้านห้าแสนเก้าหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน ห้าร้อยแปดสิบแปด คลิป มาดูความแตกต่างเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดผู้ติดตามขณะนั้นมีจำนวน เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คน และในวันนี้เพิ่มเป็น เก้าหมื่นห้าพัน คน มีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น สองพันสามร้อย คน ส่วนการเข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน มีจำนวนผู้เข้าชม สิบห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบหกล้านห้าแสนเก้าหมื่น ครั้ง จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นทั้งหมด แปดแสนสองหมื่น ครั้ง เยอะเลยนะครับสำหรับจำนวนผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้เนื่องมาจากเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ติดตามให้กำลังใจช่องมนต์ โอม กันอย่างเหนียวแน่น นับได้ว่าเป็นผลดีสำหรับลุงพลและป้าแตน จากจำนวนยอดวิวที่สูงขึ้น ก็จะสามารถทำให้มีจำนวนผู้เข้าชม ได้มีโอกาสเห็นโฆษณามากขึ้น ทั้งนี้รายได้จากช่อง YouTube ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโฆษณา ยิ่งมีผู้เข้าชมมากๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี เข้าชมคลิปแล้วไม่กดข้ามโฆษณา ก็จะถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับช่อง YouTube นั้นๆ ครับสำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจติดตามช่องมนต์ โอม ก็คงจะต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับ การเข้าชมคลิป ของช่องมนต์ โอม ในเรื่องราวต่างๆ ที่ลุงพลได้นำเสนอ ถ่ายทอดวิถีชีวิตภารกิจการงานในชีวิตประจำวัน ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้สนใจได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ นับวันก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้น ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของใดๆหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง ก็ขอให้ทุกท่านได้ระมัดระวังรักษาสุขภาพ ของตนเอง และแนะนำบุคคลใกล้เคียงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย